สวัสดีครับ บริษัท A S P Controller System นะผมวันนี้เราก็มารีวิวนะผมแนะนำนะเป็นตู้ อ่า control เกี่ยวกับระบบวาล์วไฟฟ้านะผมตัวนี้เป็นตู้ที่ใช้ในการ เปิดปิดน้ำนะครับ ที่เอาไปใช้ก็คืออลูกค้าเอาไปใช้กับปั๊มน้ำมันนะผมก็คือเป็นโถปัสสาวะชายนะครับในการสั่งเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้จะทำงานตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะผมเราต้องการให้ทำงาน ทุกๆ สิบห้า นาทีให้มันเปิดวาล์วนะครับ ประมาณ สามสิบ วินาทีอะไรพวกนี้นะผมเราก็สามารถเซตในเรื่องของตัว timer ได้นะผมตามชื่อตู้เลยก็คือจะมีตัวนี้นะผมเป็น timer valve control system นะผม ตัวนี้เราจะออกแบบมาพิเศษก็คือมีทั้งระบบ manual และ auto ให้นะผม ส่วนที่ลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับ ก็จะเป็นการเอาไป ราดน้ำนะครับ อัตโนมัติสำหรับโถปัสสาวะชายนะในปั๊มน้ำมัน เราจะมีระบบ manual ให้นะครับ มี manual มี off มี auto ให้นะผม manual เราสามารถเปิดวาล์ว นะครับ เปิดวาล์วเพื่อให้น้ำเนี่ย ไหลออกมาได้เลยนะผมตัวนี้สำหรับแบบแม่บ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการมีการขัดล้างอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะเปิดวาล์วไว้เลยก็ใช้ระบบ manual ตัวนี้ได้เลยนะครับ พอเปิดปุ๊บวาล์วจะ เปิดน้ำให้เรานะครับผมทิศทางการติดตั้งนะครับวาล์วตัวนี้ ข้อดีของมันก็คือจะมี ระบบ manual ในตัวด้วยนะครับ manual ด้วยระบบไฟฟ้าที่หน้าตู้และยังสามารถ manual ที่ตัววาล์วได้ด้วยนะครับ กรณีถ้าเกิดว่า ไฟฟ้าเกิดเสียนะไฟดับ นะครับ ไฟดับหรืออะไรพวกนี้เนี่ย หรือตู้ control มีปัญหานะครับ ในกรณีตู้ control มีปัญหาเนี่ย ไม่สามารถสั่งเปิดวาล์วตัวนี้ได้ เรายังสามารถ manual ที่ตรงนี้ได้นะผมเราบิดที่ตัววาล์วตัวนี้ได้เลยนะผม มันจะมีคำว่า on อยู่นะครับ ให้เราบิด ตัวคอยตัวนี้นะครับ ไปทางด้านขวานะครับ เพื่อทำการ on นะครับ หมุนไปทางด้านนี้นะครับผม มันก็จะทำการเปิดด้วยระบบ manual ให้เราโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ทิศทางการไหลของตัว น้ำนะครับ ที่เราจะเอาตัววาล์วไปติดตั้งก็คือตามลูกศรนี้เลย เข้านะผมน้ำจะเข้าด้านนี้นะครับ จะเขียนว่า flow นะครับผมน้ำเข้าด้านนี้ออกด้านนี้ตามลูกศรเลยนะครับผมอันนี้เราก็ เขียน นะครับ สีแดงให้ลูกค้านะครับ เป็นลูกศรก็คือเผื่อลูกค้าติดตั้ง ผิดพลาดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งก็คือน้ำจะต้องออกตามทิศทางของลูกศรนั่นเองนะครับ น้ำจะออกด้านนี้นะผมเข้าด้านนี้ออกด้านนี้นะครับ ประมาณนี้ manual เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไฟฟ้าเกิดเสียเนี่ยเราต้องออกแรงนิดนึงนะบิดแบบนี้นะผมบิดนิดเดียวนะครับ บิดนิดเดียวปุ๊บก็คือ น้ำก็จะออกแล้วนะครับ ออกเลยก็คือไม่ต้องใช้ไฟฟ้า นะครับ กรณีตู้ไฟฟ้า หรือตู้ control ของเราขัดข้องมีปัญหานะครับ เราเปิดตัวนี้ได้ นะครับผม แล้วก็อ่าพอ เสร็จปุ๊บก็ปิด บิดเข้ามาเหมือนเดิมแค่นี้นะครับ น้ำก็จะหยุดแล้วนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะมี สำหรับหรี่วาล์วได้นะครับ ถ้าเกิดปกติแล้วเราจะเปิดไปทางซ้ายสุดนะครับ เหมือนเป็นก๊อกน้ำทั่วไป ถ้าเกิดเราต้องการหรี่นะครับ อยากให้น้ำมันเบาเราก็บิดมาทางขวา หรือบิดมาสุดเลยกรณีเราเกิดมีการซ่อมท่อหรืออะไรพวกนี้นะครับ เราบิดมาสุดเนี่ยน้ำจะไม่ไหลนะครับผม ต่อให้มีไฟฟ้าเข้ามาจ่าย นะครับผม ตู้ control สั่งมาหรือเราจะ manual อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดเราบิดตัวนี้มาทางขวาปิดเนี่ย มันจะไม่เปิดวาล์วให้เลยเหมือนวาล์วผีเสื้อทั่วไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเปิดตัวนี้ให้สุดเอาไว้นะครับ โดยหมุนไปทางซ้าย นะครับ เหมือนก๊อกน้ำทั่วไปนะครับ หมุนไปทางซ้ายแล้วเปิดทิ้งไว้ให้สุดแบบนี้เลยนะครับผม เพราะว่าเราจะใช้ไฟฟ้าเป็นตัวสั่งเปิดอยู่ตลอดนะครับผม ประมาณนี้ หน้าตู้นะครับ ก็จะมีหลอด สองหลอดให้สังเกตนะครับ หลอด power ตัวนี้ถ้าจ่ายไฟเข้ามาในตู้เนี่ยจะขึ้น power ไว้ตลอดเลยนะครับ ค้างอยู่ตลอด stand by เอาไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหลอด open ก็คือถ้าเกิดมีการเปิดวาล์วนะครับ หรือมีการสั่งงาน manual เข้ามา วาล์วตัวนี้จะเปิด นะครับผม แล้วก็มีไฟสีฟ้าโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือการสั่งด้วยระบบ manual นะครับ จากไฟฟ้าเข้าไปนะครับผม อ่า คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ข้างในกันบ้าง นี่นะครับผม เปิดมาปุ๊บก็จะมีในเรื่องของ อ่า ระบบ control ต่างๆ นะครับ ซึ่ง อ่า ที่เราเห็นนะครับผม ตัวแรกเลย เป็นเบรกเกอร์ main นะครับ เบรกเกอร์ main ถัดมาก็จะเป็นระบบ timer ครับผม timer ตัวนี้ เราจะใช้ ในการตั้งช่วงเวลาในการทำงานนะครับ ส่วน timer ตัวนี้ก็จะเป็น timer ที่ใช้ในการกำหนด เราจะเปิดวาล์ว กี่วินาทีหรือกี่นาทีนะครับ เราสามารถกำหนดตัวนี้ได้ นะครับกำหนดว่าวาล์ว สมมติว่าเราจะตั้งไว้ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ วิธีการตั้งเราก็มาดูตรงนี้ ซูมเข้าไปนะครับผม ตัวนี้เลยตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบ วินะครับผม เราจะตั้งให้อยู่ที่ สามสิบ วินะครับ เราก็ปรับตัวนี้ลงมาที่ สามสิบ แล้วก็จะเป็น S หน่วยด้านหลังจะต้องเป็น S นะผม ถ้าเป็น M ก็จะเป็นนาทีเลยนะผม เพราะว่าลูกค้าต้องการเปิดน้ำเนี่ยแค่เป็นวินาทีเท่านั้นนะผม ก็คือแค่ สามสิบ วินาทีในการ ราดน้ำนะครับ ของโถปัสสาวะชายนะผม ตัวนี้ ตู้นี้เนี่ยนะครับ เราก็จะขายให้กับพวกปั๊มน้ำปตทอะไรพวกนี้ นะครับเชลอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะสั่งตู้เราแบบนี้นะครับไปใช้ตามห้องน้ำเลยนะผม ตัวนี้เรา ขายมาแล้วหลายใบนะผม ก็คือเอาไปใช้งานประเภทนี้นะครับ แล้วก็ มันสามารถ ตั้งเวลาในเรื่องของการทำงานได้ โดย เดี๋ยวเราซูมในตัว timer ตัวนี้นะผม timer ตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกเนี่ยเราสามารถ เซตช่วงเวลาได้นะครับ เช่นปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับ ตามที่ลูกค้าบอกมาก็คือในช่วงของ เวลาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับผม ตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ย นะครับ ไปจนถึงสองทุ่ม นะครับ จะทำงานทุกๆ สิบห้า นาที นะครับทำงานทุกๆ สิบห้า นาที แล้วก็จะเปิดวาล์วตัวนี้เป็นเวลา สามสิบ วินาที แต่ละครั้งนะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าตั้งแต่สองทุ่มขึ้นไปจนถึงหกโมงเช้าเป็นช่วงกลางคืน ปั๊มไม่ค่อยมีคนนะผมก็คือลูกค้าไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเขาจะให้ทำงาน ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ diff สังเกตนะครับ การ diff เวลาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ช่วงกลางคืนตั้งแต่สองทุ่มไปแล้วเนี่ย นะครับ ตัวนี้สองทุ่มไปแล้วจะเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ตามที่เราเห็นตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่หกโมงเช้า จนถึงสองทุ่มจะ diff แบบละเอียดนะครับ ก็คือ สิบห้า นาที ทุกๆสิบห้า นาที หนึ่งชั่วโมงนะครับ จะมีทั้งหมดสี่ขีด ให้เราสังเกตตัวนี้ นะครับหนึ่งชั่วโมงจะมีสี่ขีด ขีดละสิบห้านาทีนั่นเองนะครับ ส่วนตัว timer วิธีการตั้งเนี่ยเราเราเซตค่าไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรา ดูอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะสอนไปเลยดีกว่านะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ให้สังเกตตัวนี้เป็น present time ตัวนี้คือเวลาณปัจจุบัน เราจะต้องตั้งเวลาปัจจุบันให้ได้ก่อน เพราะว่า timer ตัวนี้มันมีทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า เวลาปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลากลางวันเก้าโมง นะครับผมเก้าโมง สิบห้าก็คือจะอยู่แบบนี้ ให้สังเกตตัวนี้ ลูกศรตัวนี้มันจะชี้ลงมานะครับ ชี้ลงมาที่ขอบด้านนอก ซึ่งขอบด้านนอกตัวนี้ก็จะชี้ไปที่เลขเก้า นะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดมันไปชี้ตรงข้ามกัน ก็จะเป็นสามทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งเวลาปัจจุบันเนี่ยต้องตั้งให้ได้ก่อนนะพอตั้งให้ได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็คือเก้าโมงสิบแปดนาทีหรือเกือบเกือบยี่สิบนาทีแบบนี้นะครับ เวลาปัจจุบันนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วค่อยมา diff เวลาตามที่เรากำหนด แล้วก็ตัวนี้ให้ตั้งเป็น auto เอาไว้ตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้ timer ทำงานนะครับ เราสามารถปิด off ไปได้ หรือต้องการให้มันทำงานเลย ก็จะสามารถ manual ได้ แต่ทุกอย่างตรงนี้เนี่ยเราดึงไปไว้หน้าตู้หมดแล้วนะครับ ซึ่งก็จะไปแทนสวิตช์ตรงนี้ทั้งหมดเลย โดยที่เราไม่ต้องมาคอยเปิดปิดที่ตัว timer ให้ยุ่งยากลำบากนะผมก็คือเราดึงสัญญาณ พวกระบบพวกนี้เนี่ยทำไปไว้ให้ control หน้าตู้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งเวลาอะไรเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องมายุ่งในตู้แล้ว นะครับ ส่วนตัววาล์วเองนะครับมีระบบความปลอดภัย ตัวนี้เป็นวาล์วนอกนะครับผม ตัวนี้ก็คืออ่ามันจะแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เพื่อความปลอดภัยนะไม่ต้องกลัวไฟรั่วไฟดูดนะครับผมตัวนี้แล้วก็อายุการใช้งานคงทนนะครับผม นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดแปลงที่เราไปใช้กับตัววาล์วตัวนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ วิธีการเข้าสายเบื้องต้น นะครับด้านล่างตัวนี้เดี๋ยวเราซูมเข้าไป Input นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เอามาเข้าตรงนี้นะครับมีกาวด้วยนะผมมาทั้งหมดสามเส้นนะครับ จะต้องมีกาวมาด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ตัวนี้ลายนะครับ ตอนติดตั้งอย่าสลับกับ neutral นะครับผมลายจะต้องมีไฟใช้ test lamp วัดนะครับผมขั้วแรกนะครับ คือตัวแรกเนี่ยจะต้องมีไฟมา ห้ามสลับนะครับผมห้ามสลับเด็ดขาดเลย นะเพราะว่าการเข้าสายมีผลกับระบบ control ต่างๆนะผมก็คือความปลอดภัยก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเรา นะครับเข้าผิดขั้วหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้วงจรเราอาจจะผิดพลาดได้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย L ตัวนี้คือไฟนะครับใช้ test lamp วัดขั้วแรกคือ L นะครับ L คือไฟ neutral จะไม่มีไฟนะครับ แล้วก็กาวตัวนี้เป็นระบบความปลอดภัยที่ลิงก์ป้องกัน ไฟรั่วไฟดูดนะครับ ลงมาที่ตัวโครงของตัวตู้ control ที่เป็นเหล็กนะครับ มีคนมาจับอะไรพวกนี้ก็ safe ในเรื่องของความปลอดภัยเข้าไปนะครับ ระบบกาวจะมีการลิงก์ถึงกันหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาอะไรก็ขึ้น กับตัวตู้ control ก็จะ ลงกาวไปนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการต่อไปที่ตัววาล์วนะครับ ตัวนี้ไม่กำหนดขั้วนะครับ วาล์ว วาล์วที่เราต่อก็จะมีแค่สองเส้นนะครับ output วาล์วนะครับ ต่อมาที่ตัวนี้เลย ต่อมาสองเส้น เส้นไหนก็ได้สลับได้นะครับ ตัววาล์วแต่ input ไฟการไฟฟ้ามาเข้าห้ามสลับนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูนะครับ เบื้องต้นเลย นะครับ เมื่อเราทำการสมมติว่าครั้งแรกได้ตู้ไปจ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยนะครับ หน้าตู้แต่ยังไม่ติด แบบนี้นะผมไฟจะไม่มีนะครับ ถ้าเรา on ตัวนี้ขึ้น นะครับหลอด สีแดง power จะติดขึ้นมาเลยนะครับ standby ว่าไฟฟ้าเข้ามาอยู่ในตู้แล้วนะครับผม ถัดมาตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ที่ทำการป้องกันในเรื่องของตัววาล์วถ้าเกิดตัววาล์วเกิดช็อตมีปัญหานะครับในระบบด้านตัววาล์วตัวนี้ด้านออกเนี่ย นะครับถ้าเกิดมีการช็อตมีปัญหาเนี่ยเบรกเกอร์ตัวนี้จะทิปให้นะครับ safety ให้เรานะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะครับ เบื้องต้นที่เราเซตไปก็คือ นะครับตามช่วงเวลาของงานจริงเลยหน้างานจริงของลูกค้าเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ทำการเปิดวาล์วเป็นเวลา สามสิบ วินาที เพราะฉะนั้น นะครับเมื่อเราบิดไปที่ auto นะครับผม พอเราบิดไปที่ auto ถ้าเราต้องการให้มันทำงานแบบ auto นะครับ อ่าสมมตินะครับ เราบิดไปที่ auto ปุ๊บ เราจะสังเกตว่าตอนนี้ วาล์วยังไม่เปิดนะครับ วาล์วยังไม่เปิด ถ้าเกิดวาล์วเปิดเนี่ยนะครับ เราจะลองหมุน timer ไปนะครับ เมื่อมันครบอ่านะครับ มันจะเปิดวาล์วตัวนี้เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ สังเกตตัวนี้เลย นะครับ พอมันครบ สิบ วินาที อ่าครบ สามสิบ วินาทีนะผมตอนทีฮะก็คือเราตั้งไว้ที่ สามสิบหรือ สามสิบ วิแล้วนะครับ พอมันครบเปิดวาล์วครบ สามสิบ วิเมื่อไหร่ มันก็จะสั่งปิดวาล์วนะครับ ตอนนี้ได้ สิบหก วิแล้วนะครับ อ่าเป็นการสั่งราดน้ำ นะครับ โถปัสสาวะชาย หรือว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้ นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันครบปุ๊บ มันก็จะสั่งปิดวาล์วให้เรานะครับผม แบบนี้ มันก็จะทำงานไปทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับ พอ เว้นไปนะครับ อีก สิบห้า นาทีเว้นไปนะครับ ในการเดินไปเรื่อยๆนะครับผม เดินไปเรื่อยๆ พอมันถึงอีก สิบห้า นาทีข้างหน้าเนี่ย มันก็จะทำงานอีกรอบหนึ่ง แบบนี้นะครับผม อ่า แบบนี้นะครับ สังเกตเลยว่า มันจะทำงาน ตามที่เราเซตเอาไว้เลยนะครับ ซูมเข้าไปนะครับผม แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ วิแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลอดหน้าตู้ไปด้วยนะครับผม อ่ะพอมันครบปุ๊บวาล์วปิด วาล์วปิดนะครับ ครบ สามสิบ วินะครับ มันก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็รอรอไปจนกว่าจะครบเวลานะครับผม อีก สิบห้า นาทีข้างหน้า สมมติว่าเวลามันเดินไปอีกรอบหนึ่ง เดินไป พอมันไปถึงปุ๊บนะครับ เดินไป สิบห้า นาทีก็คือจะทำงานอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้คือช่วงเวลานะครับที่ลูกค้าบอกก็คือ หกโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะครับ จะทำงานทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับ เปิดปิดทุก สิบห้า นาทีเลยนะครับผม แล้วก็สมมุติว่าเดี๋ยวรอให้มันตัดก่อนนะผม รอให้มันตัดตัวนี้ไป สมมุติว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนบ้างนะครับนะครับ ครบแล้วปิดนะครับผม คราวนี้นะครับ เมื่อมันเดินไปเรื่อยๆ สมมุตินะครับ ผมจะหมุนเร็วหน่อย ก็คือเราจะให้มันไปไปถึงช่วง จะสังเกตนะครับ มันจะมีการ on off on off อยู่ตลอด พอมันไปถึงช่วงที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ พอหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแรกก็จะทำงานนะครับทำงาน สามสิบ วินาทีนะครับผม อันนี้คือเริ่มตั้งแต่สองทุ่มไปนะครับผม ก็คือเป็นช่วงเวลากลางคืนที่ปั๊มน้ำนะครับ ของลูกค้าเนี่ยเอ่อเป็นปั๊มออโต้ด้วยนะ ปั๊มน้ำลูกค้า แล้วก็ช่วงที่มันหยุดไปแบบนี้เนี่ย ปั๊มน้ำออโต้มันก็จะหยุดไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะเอาใช้กับปั๊มน้ำออโต้นะครับผม แล้วก็พอเว้นไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็ทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หยุดพักไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการทำงานทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นเวลาครั้งละ สามสิบ วินาที เวลาเราปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ลูกค้าไปติดตั้งที่ปั๊มน้ำมันก็คือเอ่อในช่วงเวลาของกลางคืนเนี่ย ลูกค้าน้อยนะครับ ก็จะให้ทำงานแค่ครั้งละ สามสิบ วินาทีแล้วก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันหมดไปปุ๊บ เวลามันเดินไปอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ สังเกตตัวนี้ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะครับผม อ่า ตีสองทำงานนะครับ ตีสองทำงานปุ๊บ พอเดินไปถึงตีสามหยุดนะครับ ไปทำอีกทีหนึ่งตีสี่นะครับผม อ่า แบบนี้นะครับ ไปทำงานอีกทีหนึ่งตีสี่หยุด ไปทำงานหยุดนะครับผม พอตีห้าหยุด ไปทำงานอีกทีหนึ่งก็คือหกโมงเช้า อ่า แบบนี้นะครับ นี่คือการทำงาน นะครับที่เห็นเด่นชัดเลยที่เรา test ให้ดูนะผม แล้วก็พอถึงหกโมงเช้าแล้วมันจะทำงานเป็นเวลา สิบห้า นาทีสังเกตตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวให้มันทำงานไปก่อนนะครับ รอบนี้ก็คือพอถึงช่วงหกโมงเช้ามันก็ทำงานเปิดไป เป็นเวลา สามสิบ วินาที อ่านะครับใกล้ใกล้ปิดแล้วนะครับ อ่าพอปิดปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันเดินไปถึงหกโมงสิบห้า หยุดนะครับหกโมงสิบห้าหยุดไปทำอีกทีหนึ่งก็คือหกโมงครึ่ง อ่าเห็นไหมครับหกโมงครึ่งก็จะเปิดเหมือนเดิม แบบนี้ครับ ให้เราสังเกตตัวนี้ก็ได้นะผมตัว timer มันจะนับ พอมันไป เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง หกโมงสี่สิบห้าจะหยุด นะครับ ไปทำงานอีกทีหนึ่งก็คือ เจ็ดโมงเลย แบบนี้นะครับในการ ทำงานของตัวระบบตู้ control ที่เราออกแบบให้นะครับ ตัวนี้นะผมสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้นะครับ เป็นในลักษณะเดียวกันแบบนี้ แต่ว่าตู้นี้เหมาะในการเอาไปใช้กับปั๊มน้ำ ออโต้นะผมแล้วก็เอาไปใช้กับ ระบบพวก ห้องน้ำชายนะเป็นโถปัสสาวะชายก็ใช้รุ่นนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา test เสร็จก็เตรียมส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะผม โอเคครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์โทรนี้นะผม แล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ